เกร็ดความรู้ 52 สัปดาห์รู้เพื่อรวย สำหรับวันนี้เราจะนำเสนอเกร็ดความรู้สำหรับเกษตรกรผู้ปลูกมะละกอค่ะ หลังการเก็บเกี่ยวมะละกอที่มีอายุน้อยกว่า 3 ปี เกษตรกรต้องทำการบำรุงรักษาต้น เพื่อเตรียมในการที่จะให้ผลผลิตต่อไป และการดูแลแปลงปลูก ในแปลงปลูกที่มีมะละกอมีอายุ 3 ปีขึ้นไป เกษตรกรจะตัดทิ้งเพื่อการลงปลูกใหม่การเตรียมพันธุ์ใหม่ เริ่มจากการเตรียมดิน ในการไถพรวนดิน ถ้าบริเวณแปลงที่ปลูกเป็นกรดปานกลาง ถึงกรดจัด ควรใส่ปูนขาวอัตรา 100-300 กิโลกรัมต่อไร่ เพื่อเป็นการปรับสภาพดิน ให้เหมาะสมแก่การลงพันธุ์มะละกอรุ่นต่อไปค่ะ การเตรียมเพาะปลูกต้นกล้า การคัดเลือกเมล็ดที่สมบูรณ์จากต้นสมบูรณ์เพศ แล้วนำมาล้างเอาเยื่อหุ้มเมล็ดออก นำเมล็ดไปตากให้แห้งในที่ร่มก่อนที่จะนำเมล็ดไปเพาะกล้า ต้องแช่น้ำอุ่น 30 นาที และหลังจากนั้นก็หยอดลงในหลุมเพาะปลูกประมาณ 3-5 เมล็ด เพื่อทำการเพาะพันธุ์มะละกอต่อไป การย้ายกล้าลงแปลง ระยะปลูกที่เหมาะสมคือ 3x4 ย้ายกล้าลงแปลงเมื่อต้นสูงประมาณ 15 เซนติเมตร การนำกล้าลงดิน ควรระวังเวลาเอาออกจากถุง อย่าให้รากขาดและดินปากถุงควรสูงกว่าปากคลุมเล็กน้อย มะละกอระยะต้นอ่อนในช่วง 2-3 เดือนแรก ควรใส่ปุ๋ย เร่งการเจริญเติบโตทางต้น กิ่ง ก้าน โดยใส่ปุ๋ยสูตร 25 7 7 ในอัตรา 30 กรัมต่อต้น แต่ถ้าเป็นสวนที่ปลูกมาแล้ว หรือสวนเดิมอาจใช้สูตร 46 0 0 แทนก็ได้ค่ะสำหรับเกษตรกรท่านใดที่มีปัญหาสามารถติดต่อเข้ามายังรายการได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะคะ แล้วรายการของเราจะนำความรู้ดีๆมาฝากเกษตรกรต่อไปค่ะ